สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนมากในช่วงกลางคืน ปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ว่าหลังการประชุมมีแรงเทขายออกมา สำหรับผลการประชุมเฟดเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยยังตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นที่ส่งผลลบกับราคาทองคำก็คือเฟดมีการปรับเพิ่ม dot plot ในปีหน้าเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้ยังคงไว้ที่เดิมก็คือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตีความได้ก็คือในช่วงที่เหลือของปีนี้เฟดยังขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้ง ส่วนปีหน้าเฟดอาจจะตึงดอกเบี้ยยาวนานมากขึ้น ก็คือจะลดดอกเบี้ยเพียงสองครั้งเท่านั้นจากเดิม คาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยสี่ครั้งค่ะ ขณะที่ประธานเฟดก็ส่งสัญญาณว่าจะต้องใช้เวลานานทีเดียวเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อ กองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ขายออกมา ศูนย์จุดห้าแปด ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ลดลง หนึ่งจุดหกสาม ดอลลาร์ค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ สี่ ตัว หนึ่ง จำนวนผู้ขอการว่างงาน ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สี่พัน ราย เป็น สองแสนสองหมื่นสี่พัน ราย ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนกันยายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงก็คือ ติดลบ ศูนย์จุดสี่ ส่วนยอดขายบ้านมือสองเดือนสิงหาคม คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดหนึ่ง ล้านยูนิต ตัวเลขสุดท้ายดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจ เดือนสิงหาคม คาดการณ์ว่าจะติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับเดือนก่อนค่ะ ที่สำคัญน่าจะเป็นจำนวนผู้ขอการว่างงานนะคะ ตัวเลขจะออกมา ในแนวทางอย่างไงนะคะ ถ้าสมมุติออกมาในแนวทางก็คือ ออกมาแทนที่จะเพิ่มขึ้นกับลดลงนะคะ ตรงนี้จะส่งผลลบกับทอง แต่กรณีที่ออกมาตัวเลขออกมาสูงกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะ ส่งผลบวกกับทองคำค่ะ แนวโน้มราคาทองคำในช่วงระยะสั้นคาดว่าจะเคลื่อนไหว Sideways นะคะ หลังจากจบการประชุมเฟดไปแล้วนะคะ ประเด็นที่ตื่นเต้นก็คงไม่ค่อยมีแล้วเท่าไหร่ แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวาน ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ all time high นะคะ แตะ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคมเมื่อวานช่วงกลางวันค่ะ เมื่อวานนักลงทุนก็คงแฮปปี้นะคะ เอาทองมาขายกันพอสมควรทีเดียวนะคะ ปิดช่วงเย็นขายออก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ แนวรับให้ไว้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองแท่งใครมีอยู่นะคะ ขายทำกำไรออกไปก่อน โกลด์ Future ปรับตัวลงมาเข้าซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ Gold Online Future ซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ Cut Loss หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบ เก้า เดือนครึ่งนะครับ ทะลุ สามสิบหก บาทตั้งแต่วันก่อน แล้วเมื่อวานขึ้นไป สามสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์เลยนะคะ แต่ว่าปิดช่วงเย็นทรงตัว สามสิบหก บาท วันนี้ทิศทางอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เราคงช่วยหนุนราคาทองแท่งในประเทศนะคะ เมื่อวานไม่ได้ขาย วันนี้ขายก็ยังมีกำไรเยอะอยู่ เงินบาทให้แนวรับ สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบหก บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ ยู เอส Future นะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อได้นะคะ ทิศทางเงินบาทที่อ่อนค่าขณะนี้ ลงมา สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ เข้าซื้อนะคะ เราก็ขายทำกำไรที่ สามสิบหก บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ